ครับ มื้อนี้เช้านี้สิพามา อั่น แกงหน่อไม้ส้มเด้อครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ อั่น ปลาดุกครับ ปลาดุกที่เลี้ยงไว้ล่ะครับ กับพวกเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็หลากหลายครับ บักส้มป่อยก็มีแหน่ ผักอีตู่ก็มีนะครับ ผักอีตู่มันก็สิได้หอมอะ มันก็สิหอม คั่วปลาดุกก่อนครับผม ทีเด็ดครับ ใส่ปลาร้าจักหน่อยครับ พวกผงชูรส พวกรสดีรสหยังใส่แล้วครับ ใส่หน่อไม้แล้วนะครับ หน่อไม้ก็ต้องต้มน้ำก่อนนะครับ ต้มน้ำหนึ่ง ต้มให้มันสุก ต้มเอาความส้มความเค็มครับ แต่ว่าผมก็ดองบ่ค่อยเค็มปานใดครับ ใส่ผักนะครับ